ตำนานปีศาจร้อยตา ปีศาจร้อยตา หรือโดโดเมกิ เป็นปีศาจชนิดหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น มันจะเข้ามาสิงสู่อยู่บนร่างกายของมนุษย์ โดยมีลักษณะเป็นดวงตา ลุกลามไปจนทั่วทั้งร่างกาย ตำนานของปีศาจร้อยตามีอยู่ว่า เมื่อครั้งสมัยอดีตนั้น ได้เคยมีผู้หญิงลึกลับผู้หนึ่งที่มีแขนยาวกว่าคนทั่วไป แล้วเธอก็ยังสามารถที่จะใช้มือและแขนได้อย่างคล่องแคล่ว รวดเร็วว่องไวเหนือคนธรรมดา แต่เธอกลับอาศัยความพิเศษในร่างกายตัวเอง เพื่อใช้ในการลักเล็กขโมยน้อย ซึ่งคนในยุคโบราณจะเรียกพวกขี้ขโมยแบบนี้ว่า เทนายนะ หรือคนแขนยาว แต่ความลึกลับที่ทำให้เธอแปลกไปกว่าพวกขี้ขโมยทั่วไป ได้ถูกเล่าขานต่อๆกันมาว่า พวกเงินทองที่ผู้หญิงคนนั้นได้ขโมยไป จะเกาะติดอยู่ตามร่างกายของเธอ แล้วในเวลาต่อมา พวกเงินทองเหล่านั้นก็จะแปรเปลี่ยนสภาพ กลายเป็นดวงตาจำนวนมากที่ฝังอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย เธอจึงถูกเรียกว่า ปีศาจร้อยตา หรือโดโดเมกิ ดวงตาจำนวนมากที่ถูกฝังอยู่บนร่างกายของผู้หญิงคนนี้ทำให้เธอมีความสามารถในการมองเห็นทรัพย์สินเงินทอง และของมีค่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกแอบซุกซ่อน เอาไว้ได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ดังนั้นหากปีศาจร้อยตาได้ติดตามเพื่อที่จะขโมยทรัพย์สินของใคร ไม่ว่าเจ้าของจะพยายามนำทรัพย์สินเงินทองไปซ่อนไว้ที่ไหน ก็ยากนักที่จะรอดพ้นจากการขโมยของปีศาจร้อยตาตนนี้ได้ เนื่องจากคนในสมัยก่อนจะเรียกเหรียญที่มีรูว่าโชมุกุ ซึ่งมีความหมายว่าดวงตาของนก ทำให้คนสมัยโบราณรู้สึกว่าเหรียญกับดวงตานั้นคือสิ่งที่เป็นประเภทเดียวกัน หรือมีลักษณะคล้ายกัน จิตรกรชื่อดัง ผู้ที่ได้เขียนภาพของปีศาจร้อยตาขึ้นมานั้น มีชื่อว่าโทริยาม่า เซกิเอ็น ได้เคยบอกเอาไว้ว่า ตามทฤษฎีของคนบางคน เชื่อว่าโดโดเมกิคือสถานที่แห่งหนึ่งในโทโตะ และถ้าหากพูดถึงโทโตะแล้ว มักจะหมายถึงเขตอูสึโนมิยะในจังหวัดโทชิกิ เพราะที่นี่เคยมีสถานที่ชื่อว่าโดโดเมกิ ซึ่งอยู่ใกล้กับภูเขาฮาจิมัน ซึ่งที่แห่งนี้จะมีตำนานของปีศาจที่มีนามว่าโดโดเมกิอยู่ที่นั่นด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ตำนานภูตผีปีศาจของที่นี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปีศาจร้อยตาอีกประเภทหนึ่ง ที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดเลย กับเรื่องเล่าถึงพฤติกรรมการลักขโมย ซึ่งทำให้ดูเหมือนว่าจิตรกรเซกีเอ็นได้ใช้ตำนานที่เคยเล่าขานบอกต่อกันมา รวมกับเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ เพื่อใช้เป็นต้นแบบของจินตนาการในการเขียนภาพของปีศาจร้อยตา อย่างไรก็ตาม นอกจากการขโมยทรัพย์สินเงินทองแล้ว ยังไม่เคยมีเรื่องราวใดปรากฏเลยว่า ปีศาจร้อยตาจะทำร้ายร่างกาย หรือฆ่าใคร โดยหลายคนเชื่อว่า ตำนานของปีศาจร้อยตานั้น เป็นเพียงเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นมา เพื่อขู่เด็กๆ ว่าหากเด็กคนใดทำความผิด แล้วแอบซ่อนความผิดเอาไว้ ก็จะมีดวงตาปรากฏขึ้นมาตามร่างกายทีละดวง ทีละดวง ทีละดวง ถ้าหากยังไม่หยุดทำความผิด หรือสารภาพความผิดของตนเองออกมา จำนวนของดวงตาจะมีเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ